วันนี้เราจะมารีวิวการใส่น้ำมันหล่อลื่นนะครับ เข้าไปในแท้งเริ่มแรกนะครับ เนี่ยครับ เปิดฝาขึ้นมาปุ๊บแล้วก็หยอดน้ำมันนะครับ ลงไปในแท้งนี้ เวลาใส่อะครับ อย่าใส่เยอะให้เกินขีดตรงนี้นะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะล้น พอหยอดเสร็จใช่ไหมครับ เราก็ปิดฝา แล้วเราก็มาเปิดสวิตช์เครื่องนี้ครับ พอเปิดเสร็จแล้วให้กดปุ่ม start ครับ start ตัวที่ เวลากดอะครับ ต้องกดค้างไว้นะครับ ประมาณ 10-15 วินาที แล้วเดี๋ยวตัว ปั๊มเนี่ยครับ จะทำงาน งั้นผมเริ่มกดเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเสียงปั๊ม แล้วตัวน้ำมันนะครับ มันจะค่อยๆไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดเป็นเครื่องใหม่นะครับ ที่เพิ่งได้มา แนะนำให้ลูกค้าครับทำแบบนี้ประมาณ 5-6 ครั้งอะครับ เพราะว่าเวลาเรากดแต่ละครั้งเนี่ยน้ำมันมันจะค่อยๆไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆ ต้องทำแบบเนี้ยประมาณ 4-5 ครั้งให้น้ำมันเนี่ยมันไหลเข้าไปในท่อ การเติมน้ำมันนะครับ ไม่ต้องเติมบ่อยๆนะครับผม ก็คือแค่ช่วงแรกที่ได้เครื่องใหม่เท่านั้นที่กดประมาณ 4-5 ครั้ง หลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าก็ใช้งานไปยาวๆเลยครับ พอ เริ่มรู้สึกว่าสายพานมันฝืดครับ ลูกค้าก็ค่อยกดปุ่ม start ค้างไว้ ตามขั้นตอนที่ทางเราแนะนำไปเมื่อสักครู่นะครับ โอเคครับ